สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรน่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะดูโปรลดราคาของ iPhone รุ่นไหนนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมนำ iPhone รุ่นไหนมาแกะกล่องให้ดู ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับรวมไปถึงเราก็ยังมีการนำ iPhone หลายรุ่นนะครับมาให้ท่านได้สั่งซื้อกันด้วย ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนมีงบเท่าไหร่นะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยเข้ามาสั่งซื้อกับทางแอดมินของเราได้นะครับวิธีการสั่งซื้อก็ง่ายๆ กดที่ลิงก์ ไลน์ แอดด้านล่างนะครับเมื่อกดแล้วลิงก์ก็จะเด้งขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับท่านสามารถเพิ่มช่องของเราไว้ใน ไลน์ ของท่าน เมื่อไหร่ที่อยากจะซื้อ iPhone หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรนะครับก็สามารถแชทเข้ามาสอบถามกับทางแอดมินของเราได้ยังไงแล้วฝากท่านที่สนใจหรือว่าอยากจะอุดหนุนเรานะครับก็สามารถกดเข้ามาสั่งซื้อมาเลือก iPhone รุ่นที่ท่านสนใจได้สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับของเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นกันด้วย iPhone 12 นะครับซึ่งก็เป็น iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับวันนี้เราจะมาดูราคาในต้นเดือนมิถุนากันนะครับว่ามีการปรับลดราคาไหมทั้งการซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับแล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปรจากทั้งสามค่ายมือถือกันเหมือนเดิมซึ่งเครื่องที่ทุกท่านกำลังดูอยู่ในขณะนี้ก็เป็น iPhone 12 จากร้านของเรานะครับถ้าท่านสนใจก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้มีทั้งรุ่นใหม่สีม่วงนะครับแล้วก็สีอื่นๆก็จะมีให้เลือกเหมือนกันเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของราคากันเลยนะครับสำหรับราคาการซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับซื้อมาแล้วใส่ซิมที่เรามีอยู่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นแบบรายเดือนหรือว่าแบบเติมเงินนะครับ iPhone 12 มีการลดราคาที่น่าสนใจพอสมควรนะครับสำหรับราคาเครื่องเปล่าวันนี้ผมมีหลายร้านเลยนะครับมาให้ท่านได้เลือกซื้อกันคำแนะนำจากผมนะครับเหมือนเดิมเลยก็คืออยากจะให้ท่านดูราคากันไปเรื่อยๆถ้าท่านสนใจของร้านไหนนะครับท่านก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปซึ่งผมก็จะมีลิงก์มาให้ท่านได้สั่งซื้อกันแบบง่ายๆเหมือนเดิมเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ทางด้าน Lazada นะครับสำหรับ iPhone 12 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับ iPhone 12 มีมาให้ดูกันสองร้านนะครับจาก Lazada มาดูกันที่ร้านแรกเป็นของร้าน LazMall นะครับหรือว่า Apple มาขายผ่านทาง Lazada ก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ iPhone 12 เป็นเครื่องแท้ประกันศูนย์ไทยนะครับช่วงนี้ Lazada เขาจะมีการจัดโปรลดราคาในวันที่หกเดือนหกนี้นะครับก็คือโปรหกหก Mega Mid Year Sale นะครับยังไงแล้วท่านสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดที่ลิงก์ได้ในเรื่องของราคานะครับจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับลดเหลือ สองหมื่น หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าพิเศษในวันที่ หก เดือน หก นี้ ราคาก็จะถูกลงไปอีกนะครับ ยังไงแล้วท่านกดติดตามช่องของเราไว้ เรามีราคามาอัปเดตให้อีกอย่างแน่นอนนะครับสำหรับสินค้าเป็นเครื่องศูนย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีเต็ม ท่านใดสนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะดูรีวิวการสั่งซื้อนะครับ สามารถกดเข้าไปดูที่ลิงก์ ถ้าชอบก็ทำการสั่งซื้อได้เลยนะครับ ดูต่อกันที่ร้านที่สองจาก Lazada เหมือนกันนะครับสำหรับ iPhone 12 เครื่องศูนย์ไทย โมเดลไทยนะครับ ประกันศูนย์ทั่วประเทศ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ลดเหลือ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาท ก็ต้องบอกว่าลดราคาน่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็พิเศษในวันที่ หก เดือน หก นี้นะครับสำหรับร้านนี้ก็จะมีการลดราคาด้วยนะครับ อาจจะเหลือประมาณ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นสามพัน ก็เป็นไปได้นะครับ ยังไงกดติดตามช่องของเราไว้ รับรองว่าท่านจะสามารถซื้อ iPhone ได้ในราคาพิเศษนะครับ วิธีการจ่ายเงินร้านนี้สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็สามารถสั่งซื้อกันได้ เราจะไปดูกันต่อที่ Shopee นะครับสำหรับ iPhone 12 เป็นเครื่องโมเดลไทย เครื่องศูนย์ไทยนะครับ ประกันศูนย์ หนึ่ง ปี ร้านนี้ออกใบกำกับภาษีได้นะครับ เครื่องยังไม่ Activate จัดจำหน่ายโดยตัวแทนของ True นะครับ ในเรื่องของราคาเริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นเก้าพันห้าสิบ บาท ราคาก็จะต่างกันที่ความจุนะครับสำหรับร้านนี้ก็จะฟรีค่าจัดส่งนะครับ ยังไงแล้วท่านสนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดไปเลือกความจุไปเลือกสีที่ท่านชอบได้นะครับ ราคาเริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับ ราคาก็น่าสนใจเหมือนกันสำหรับ iPhone 12 เป็นเครื่องโมเดลไทยนะครับ ร้านนี้สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ ดูตรงนี้เขาบอกว่าเป็นราคาพิเศษล็อตสุดท้ายนะครับสำหรับ iPhone 12 ราคา สองหมื่นห้าพัน บาท เป็นเครื่องศูนย์ไทยรับประกันศูนย์ หนึ่ง ปีนะครับ มีขายครบทุกความจุ ซึ่งราคาก็จะต่างกันไปนะครับ หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิก วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทาง หรือว่าจะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่านบัตรเครดิตก็ทำได้นะครับ ยังไงแล้วท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็ไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับ iPhone 12 จาก Shopee นะครับ เริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน บาท ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับ iPhone 12 จาก เจ ดี Central เครื่องก็จะเป็นเครื่องใหม่รับประกันศูนย์นะครับ ยังไม่ Activate สินค้าออกใบกำกับภาษีได้นะครับ ราคาเริ่มต้น สองหมื่นห้าพันหกร้อย ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดอยากจะซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ วิธีการจ่ายเงินจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ทั้งหมดนะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางก็ทำได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันนะครับ มีประกันจากศูนย์ให้ หนึ่ง ปี ถ้าท่านอยากจะซื้อก็กดสั่งซื้อที่ลิงก์ของ เจ ดี Central นะครับ ส่วนคนที่อยากจะสั่งซื้อ iPhone จากเรานะครับ เมื่อท่านกดที่ลิงก์ใต้คลิปแล้วก็จะเด้งมาเจอหน้าตาแบบนี้ เรามี iPhone หลายรุ่นนะครับไว้ให้เลือกซื้อกัน อย่างเช่น iPhone สิบสอง Pro นะครับ ราคา สามห หมื่นหกพันห้าร้อย เป็นเครื่องศูนย์ไทย มีประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับ ส่วน iPhone เอ็กซ์ เอส Max เครื่องจอใหญ่มือหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องไทยราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น มีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปีนะครับสำหรับ iPhone เอ็กซ์ เอส Max ส่วนด้านล่างเป็น iPhone 12 mini นะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ดูต่อกันที่ iPhone เอส อี สอง นะครับ เครื่องประกันศูนย์ราคา หมื่นสี่พันสามร้อย iPhone สิบเอ็ด ลดเหลือ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็ iPhone เอ็กซ์ อาร์ ราคา หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ทุกเครื่องเป็นเครื่องประกันศูนย์ไทยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่มีงบน้อย เราก็มี iPhone เครื่องไทยนะครับไว้ให้ท่านได้เลือกซื้อกัน อย่างเช่น iPhone สิบ นะครับ หรือว่า iPhone X เป็นเครื่องไทยแท้นะครับ มือหนึ่ง สามารถเก็บเงินปลายทางได้ราคา หมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ ด้านล่าง iPhone แปด Plus หมื่นสองพันห้าร้อย บาท แล้วก็ iPhone แปด แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งก็จะมีอีกหลายรุ่นนะครับ ยังไงแล้วท่านกดที่ลิงก์นะครับ เข้าไปเลือกซื้อ iPhone รุ่นที่ท่านสนใจได้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตสำหรับ iPhone 12 นะครับ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย Dtac นะครับ iPhone 12 ความจุ หกสิบสี่ กิก ราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เลือกทั้งหมด สาม โปรนะครับ เรามาดูกันที่โปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แปดพันห้าร้อย ถัดมาตรงกลางนะครับ เป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ก็ซื้อเครื่องได้ราคา หมื่นหกพันเจ็ดร้อย นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สามพัน บาท แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย มีค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องสำหรับโปรนี้ประมาณ สองหมื่นแปดร้อย บาทนะครับ ซึ่งทุกโปรก็จะมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะซื้อ iPhone 12 จาก Dtac นะครับ เริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ก็สามารถไปซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ Dtac ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่สองสำหรับค่าย True Move H นะครับ iPhone 12 มีขายครบทุกความจุ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร มี สาม โปรให้เลือกนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาททุกโปร อย่างเช่นลูกค้าใหม่ ก็ซื้อได้ในราคา หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับ แต่ว่าจะมีค่าเน็ตล่วงหน้า เช่นเดียวกันกับการเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ส่วนคนที่ใช้เบอร์ True Move H แบบรายเดือนอยู่แล้ว ซื้อได้ในราคา หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย แต่ว่าจะไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ True ทุกสาขานะครับ เราจะไปปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย AIS นะครับ iPhone 12 ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิก ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร เป็นโปร AIS ห้า จี One Plan for iPhone นะครับ ถ้าย้ายค่ายก็มีส่วนลดให้ อย่างเช่น iPhone 12 mini นะครับ รับส่วนลดจากการย้ายค่าย สามพัน บาท ส่วน iPhone 12 ธรรมดานะครับ รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท สำหรับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตก็จะมีให้เลือกประมาณ สี่ แพ็กเกจนะครับ แต่ว่าจะแบ่งเป็น iPhone 12 สีม่วงก็จะอยู่ด้านบน เป็นตารางสีม่วงอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่น มื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย มีค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าพัน นะครับ เป็นโปรรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า ส่วนโปร หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับ ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย สำหรับ iPhone 12 สีม่วงนะครับ ส่วนตารางสีขาวก็จะเป็น iPhone 12 สีอื่นๆนะครับ ซื้อได้ถูกที่สุดก็คือราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท เป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า ส่วนโปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย นะครับ จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พัน โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพัน แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นสองพันสามร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน นะครับ นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดทั้งหมดจากทั้ง สาม ค่ายมือถือของ iPhone 12 นะครับ ท่านชอบของค่ายไหนก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้ตามศูนย์มือถืออย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดนะครับ ส่วนถ้าอยากจะซื้อเครื่องเปล่าลดราคาพิเศษก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทั้งจาก Lazada Shopee เจ ดี Central หรือว่าอยากจะอุดหนุนเรานะครับ ก็กดที่ ไลน์ แอดเข้ามาสั่งซื้อมาพูดคุยกับทางแอดมินเราได้นะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับ ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือน เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปผมจะทยอยอัปเดต iPhone ทุกรุ่นนะครับในรุ่นที่ท่านสนใจ หรือว่าท่านอยากจะดูรุ่นไหนก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ รับรองว่าทำให้ดูกันครบทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ